นึกถึงสมาร์ทโฟนที่อัปเดตระบบปฏิบัติการได้รวดเร็วเหมือนกับที่เราเห็นในเทคโนโลยีล่าสุดหรือไม่ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดา มันคือการที่ POCO F7 Ultra กำลังจะได้ HyperOS 3 ที่มาพร้อมกับ Android 16 และอินเทอร์เฟซผู้ใช้ใหม่ๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น มาดูกันว่าการอัปเดตนี้จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งานของเราแบบไหน วันที่ประกาศข่าว 3 พฤศจิกายน 2568 ข่าวใหญ่จากเสี่ยวมี่คือการที่รุ่นเสี่ยวมี่ 15 Global ได้รับการอัปเดตเป็น HyperOS 3 ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาบนพื้นฐานของ Android 16 แล้ว และตอนนี้ POCO F7 Ultra ก็กำลังจะตามมาด้วย เสี่ยวมี่ประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าการอัปเดตนี้จะนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้สมาร์ทโฟนทำงานได้ราบรื่นขึ้น และปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับผู้ใช้ทั่วโลก สำหรับผู้ที่สงสัยว่าทำไมระบบปฏิบัติการถึงสำคัญขนาดนี้ลองนึกภาพง่ายๆดูสิครับ มันเหมือนกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นลื่นไหลขึ้น และปลอดภัยขึ้น Android 16 นำมาซึ่งการปรับปรุงด้านความปลอดภัย และการใช้งานที่ยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้ POCO F7 Ultra ของเราสามารถรองรับแอปพลิเคชันใหม่ๆ ได้ดียิ่งขึ้น และไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือทำงานหนักๆ ก็ดูจะสบายกว่าที่เคย ข่าวล่าสุดจากผู้ใช้ที่ได้รับอัปเดตแล้วระบุว่าตอนนี้ POCO F7 Ultra ได้รับเวอร์ชัน HyperOS 3 ซึ่งมีรหัส OS 3 0.30 วมยุคและสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Android 16 โดยสิ้นเชิง ซึ่งแตกต่างจากระบบเดิมที่อาจจะยังคงมีร่องรอยของ Android รุ่นเก่าอยู่นอกจากนี้ขนาดการดาวน์โหลดของอัปเดตนี้อยู่ที่ประมาณ 7 6 GB ซึ่งอาจดูใหญ่โตแต่สำหรับผู้ใช้มือใหม่ลองคิดเปรียบเทียบกับการติดตั้งเกมใหญ่ๆใน Play Store ที่บางเกมก็ต้องการพื้นที่มากกว่านี้เสียอีก มันคุ้มค่ากับการอัปเกรดที่นำมาซึ่งฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างแน่นอน สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะอัปเดตอย่างไรไม่ต้องห่วงครับกระบวนการนี้เรียบง่ายมากเหมือนกับการอัปเดตสมาร์ทโฟนอื่นๆ ในตลาดลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้ดู เปิดแอป Settings หรือเรียกง่ายๆว่าการตั้งค่า จากนั้นเลือก About Phone เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วกด System Update อัปเดตระบบ จากนั้นระบบจะค้นหาฟิล์มแวร์ HyperOS 3 และดาวน์โหลดให้คุณเองอย่าลืมตรวจสอบว่าทุกรุ่น POCO F7 Ultra รวมถึงเวอร์ชั่นที่มีรหัสเฉพาะอย่าง EU ก็สามารถอัปเดตได้เช่นกันถึงแม้บางครั้งอาจต้องรอคิวเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับ ระบบใหม่ที่สดใสและน่าตื่นเต้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม การอัปเดตครั้งนี้อาจมีข้อเสียเล็กน้อย เช่นบางผู้ใช้รายงานว่ามีบั๊กหรือปัญหาเล็กๆ เกิดขึ้นตอนแรกหลังอัปเดต ซึ่งคล้ายกับเมื่อเราเปลี่ยนระบบปฏิบัติการใหม่ๆ ในสมาร์ทโฟนอื่นๆ เช่น iOS ที่บางครั้งก็มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หรือความเข้ากันได้ของแอป มันเป็นเรื่องปกติในโลกเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอยู่เสมอ แต่เสี่ยวมี่ได้แก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างรวดเร็วผ่านการอัปเดตซ่อมแซมที่ตามมาเพื่อให้ผู้ใช้มั่นใจ นอกจากนี้ข่าวนี้ยังจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันในชุมชนผู้ใช้บางคนอาจโต้เถียงว่าทำไมต้องอัปเดตเป็น HyperOS 3 ในเมื่อ Android 15 ก็ทำงานได้ดีอยู่แล้ว หรือจะเป็นการบังคับให้ผู้ใช้ปรับตัวกับอินเทอร์เฟซใหม่ที่อาจซับซ้อนสำหรับผู้สูงอายุหรือมือใหม่ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องกลายเป็นขัดแย้ง เพราะบางคนเชื่อว่าการอัปเดตนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงนวัตกรรมที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้สมาร์ทโฟนของคุณอยู่รอดได้ในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมากขึ้น เราคิดว่าไหนครับ คุณเห็นด้วยกับการอัปเดตนี้หรือไม่ มันจะเป็นจุดเด่นสำหรับ POCO F7 Ultra หรืออาจเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้ม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากได้ยินเสียงจากทุกคนเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน แหล่งที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/pocof7 ultra receiving HyperOS 3 based on Android _16-new-70119.php อัปเดตเมื่อ 3 พฤศจิกายน 2568 แท็ก ข่าวมือถือล่าสุด อัปเดตระบบ POCO F7 Ultra 31 ตุลาคม 2025 24 ตุลาคม 2025 22 ตุลาคม 2025 21 ตุลาคม 2025 20 ตุลาคม 2025